โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมา เล่นเกม Minecraft กันนะฮะ นะครับก็วันนี้เราจะมารีวิวเซิร์ฟนะฮะ นะก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่แต่ยังไม่เสร็จก็จะยังไม่ให้ IP นะฮะ หนึ่ง ตอนแรกก็ลองอัดไปแล้ว นะครับก็แต่มันไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าลืมเปิดไมค์นะฮะ แต่ อัดใหม่ บอกแอดก็จะไม่ให้ IP นะ อัดใหม่ ลืมเปิด ไมค์ นะฮะก็โอเคนะฮะ ก็ นี่ก็เป็นเซิร์ฟที่ยังไม่เสร็จ ก็ได้ประมาณสัก 50% แล้ว นะครับก็ เฮ้ย TP มาไหม เฮ้ยคนเราคิด นะก็ คนในเซิร์ฟก็ยังมีน้อยอยู่นะก็มีแค่ นี้นะฮะ แอ staff คือ NIGHTS คนเมื่อกี้อ่ะเนี่ย staff นะคะ ก็เฮ้ยนี่ขวานนี่ขวาน เดี๋ยวจะต้องให้แอดมินแบบ ที่ spawn ห้ามทิ้งของนะฮะ ปืนนะรับได้ทุกๆ30 นาทีนะแต่ไม่รู้ มันไม่เข้าตัว บอกเลยมันไม่เข้าตัวฮะ
น่าจะเข้าหา
แล้วนี่ก็แอดก็ให้มานะ แต่แอดทำบล็อกต้องห้ามไว้ตุ้ม ทางแม่ง นะฮะ แอดมาร์ค ก็ top up นะอันนี้ก็คือใบ VIP นะฮะ ถ้าใครได้แล้วนะก็ช่วยแอดดูนะแอดจะให้ยศเลยทันทีนะฮะ อันนี้ เป็นบัตรที่ถ้าคุณเติมแล้วอ่ะคุณจะได้ บัตรทูมันนี่มา คุณเติมเท่าไหร่คุณก็ได้เท่านั้นแหละแต่ ไม่รู้มันกดอยู่ไหนเนี่ยทางเนี้ยแอดไม่ยอมทำเดี๋ยวต้องบอกแอดแล้วเนี่ย นะฮะ ก็เป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ที่ ยังไม่เสร็จ แล้วก็มีกิจกรรม นะของคนที่เข้ามาแล้ว นะครับก็ ยังไงดี จะไม่ให้ IP ไว้นะฮะเพราะว่าเซิร์ฟมันยังไม่เสร็จแต่ถ้าเซิร์ฟเสร็จแล้วก็จะให้จะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับก็ เซิร์ฟนี้ นะฮะ ปุ้มเอาไปกิน พรุ่งนี้น้ำตาเข้ามาเองเออมา ความปวดร้าวที่เขามาซะ ช่างมันนะ เราแค่ยิงไป แต่ถ้าใครไม่อยากเติมนะก็สามารถ คือสามารถแบบ อาชีพเหมือนผมเนี่ยนะฮะ แล้วคุณ ก็บอกแอดแล้วให้แอดออกกล้องด้วย นะฮะ แต่ตอนนี้แอดไม่อยู่ อันนี้เป็นของ 1.8 เท่านั้นนะครับ ของ 1.8 อย่างเดียวนะฮะน่าจะ 1.8 ถึง 1.10 แอด ถามแอด เวอร์ชัน เวอร์ชัน ไร ชุบ จุ่มอะตาย เฮ้ย ปืนหาย What the fuck ตกจากที่สูงตาย นะฮะ โอเคอ๋อได้แล้ว คุณกลับมาตอนไหนเนี่ย แอดไม่ตอบนะ ต้องย้ำ แอดไอแอร์นี่หว่า <laughs> แอด ดูเหมือนว่าแอดจะยังไม่ได้ตั้งกฎนะ 1.8 แปลว่า 1.9 ถึง 1.10 เล่นไม่ได้ ต้องถามแอด งั้นทุกคนก็ต้องไปโหลด 1.8 มาเล่น สีนะโอ้ยบินเลย ก็มีเซิร์ฟไหนที่ มีทุกเวอร์ชั่นอ๋อ ก็ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปโหลด 1.8 1.7.2 อะไรเงี้ยนะไม่ต้อง นะครับก็มีทุกเวอร์ชั่นนะครับ โอ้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 ไฟไหม้ไฟลวกไฟลวกไฟลวก ไฟลวกไฟลวกจะตายแล้วจะตายแล้ว นะฮะ นะครับแอดทุก ก็เซิร์ฟยังไม่เสร็จตรงร้านขายของก็ ยังไม่มี
I got the flush.
นะฮะ ก็ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นของฟรี เนาะ ก็เนี่ยไม่มี นะ นะคืออะไร people เอาดอกป๊อปปี้มาแลกนะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นซื้อแลกของเนาะงั้นเราไปกันเลย ไปดูวาร์ปกันเถอะอันนี้ก็เป็นวาร์ปกิจกรรม เกือบทุกวาร์ปยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ อันนี้คือไปเซอร์เวอร์อันนี้คือไปเซอร์เวอร์เป็นยิงก่อนโอเคฮะอันนี้คือไม่รู้เป็นวาร์ป TNT นะครับ เนาะ โอเค อ๋ออะไรอะ No open I'm sorry อ๋อ อ้าว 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 อ๋อ อะไร นะก็ ยังไม่เปิดให้เล่นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่เปิดนะเนี่ย บล็อกล่องหนนะ นี่ก็ยังไม่เปิดเนาะเนี่ยปุ๊บ เดี๋ยวเข้าไปไม่ได้นะครับ อะไรฮะ อะไรครับ รู้แล้วครับนี่อ่านแล้ว I'm no sorry no open I'm sorry ตรงนี้ฮะ ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้คืออะไรไม่รู้เข้าไป คือ ยังไม่เปิดอ่ะ รู้แล้วฮะ ตรงนี้คือ What the fuck What the fuck แอร์เซิร์ฟนี้เถื่อน โคตร บอกเลย โคตรเถื่อนนะ เถื่อนมากเถื่อนมากเถื่อนมาก เถื่อนมาก นะฮะ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็ คำเตือนคือ ใครอยากมาเล่นจะยังไม่ให้นะครับ ต้องแล้วก็ ขอบ๊ายบาย นะ ลาก่อน